ลงแขกกันมาแต่โบราณ
เฮ เอาเฮเฮ
จำได้นะใครต้องไปช่วยเกี่ยวอีกหน่อยเดียวเดียวเขามาช่วยฉัน
เฮ เอาเฮเฮ
ไม่มีการจ้างด้วยเงินด้วยทองตอบแทนพี่น้องไปด้วยอาหาร
เฮ เอาเฮเฮชูชีต้มยำแกงไก่แกงหมูน้ำพริกปลาทูแตงกวาแตงร้าน
เฮ เอาเฮ
น้ำเปล่าน้ำเย็นเป็นธรรมชาติที่ต้องไม่ขาดก็คือของหวาน
เฮ เอาเฮ
สืบทอดประเพณีกันเถิดท่านสืบทอดประเพณีกันเถิดท่านอย่าให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ยลงเอ่ยลงแขกเอ่ยสืบทอดประเพณีกันเถิดท่านสืบทอดประเพณีกันเถิดท่านอย่าให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ยลงเอ่ยแขกเอ่ยกันเถิดท่านกันเถิดท่านอย่าให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ย
โอ้ เอ้ย เออเออเออเทิงเออละเทิงเอย
เฮ เอาเฮเฮ
ทุกวันนี้สุพรรณบ้านหนูคุณย่าคุณปู่ท่าน